steve gmaer นะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับก็พบกับผมนะ steve gmaer ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมพบกับผมนะซีจีใช่ไหมอ่ะล้อเล่น โอเคนะครับ วันนี้พบกับผม ฮัลโหลสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้พบกับผมนะมิสเตอร์ steve gmaer อีกครั้งหนึ่งครับ โอเค วันนี้อยู่ในโปรเจกต์บ้านแสนสุข ครับ โอเค เราสร้างเลย เดี๋ยวสักพักผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแทนคลิปใหม่นะ รู้สึกว่าอันนี้มันจะ เริ่มเก่าๆไป ครับผม โอเค เราสร้างกันเลย ก็ได้ต้องใช้ รั้วด้วย ก็หาอุปกรณ์ก่อน รั้วจะ รั้วกันด้วยแบบนี้ ไข่หิมะก็ด้วย หิมะ แล้วก็ เยอะแยะ นี้ แล้วก็ไอเชือก โอเค แล้วก็เสาห้าบาท โอเคประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สนามบ้านสนามบ้าน เราเตรียมหน้าบ้านเท่านั้น สแลบด้วย สแลบ อีสแลบ หน้านี้ต้องเป็นสแลบลืมไป อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ ทำเป็นศาลเจ้าได้เลย ศาลพระภูมิศาลพระเจ้าศาลพระเจ้า ศาลไอรอนแมน โว้ยตั้งผิด ของจะเริ่ม รวยขึ้น มานิดนึง โอ เค เอา มันต้องขึ้น โอเค part นี้คงจะสร้างไม่เสร็จหรอกมั้ง นี่ก็คือหน้าบ้านนะ สร้างผิดแล้ว โอเค แบบนี้ นานนะ อินดี้ ผมจะไม่ตกแต่งของนะครับ อีไซเบอร์ What the hell ครองไม่ได้ เอาไง เอามาก่อนนะครับ เอามา ตรงนี้ มาก็อยู่บ้านไป ส่วนของมา มาก็อยู่ส่วนของมาคนก็อยู่ของคน โยโย มาก็อยู่ส่วนของมา คนก็อยู่ส่วนของคน คนไปอยู่ส่วนของมา มาก็อยู่ส่วนของคน ตันตาตันตาตันตันตา คนก็ไปอยู่ส่วนของมา มาก็ไปอยู่ส่วนของคน คนก็ไปอยู่ส่วนของมา มาก็ไปอยู่ส่วนคน โอเค มา รู้สึก มันจะมีความลับอะไรอยู่ คลิปมันจะไป14 นาทีหรือ15 นาทีเนี่ย น่าจะ14หรือ15แล้วจะพอ คลิปยาว เป็น บ้างโอเค นะครับ ก็ขอตัดคลิป โอเค โอ้บ้านแสนสวยของฉัน โอเคนะครับนี่ก็ผมทำจนจะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ทุกคนจะไปดูจากคนอื่นด้วยนะ อันนี้เป็นที่ตั้งผมเอง เป็นบ้านที่เสร็จสวยงามนะครับ โอเค บ้านที่เสร็จสวยงาม เข้าไปก่อน ทำไปเรื่อยๆให้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลย คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ โอเคคอมเมนต์แล้วนะ ว่าให้ผมทำถึงกี่โพสต์ ว่า เลิกทำนะครับ โอเค เลิกทำไม่อีกอันเนี้ย ตอนนี้ผมทำคนที่12 sub ก็ ผมไม่ใช่อะไรคนดังใครมาก ผมได้โปรโมท channel แล้วก็ทำให้เขาเป็น12 sub ผมก็ไปดูก็น่าจะเขาจะดีใจนะ ว่าเขา12 sub แต่เขาไม่รู้แน่นอนว่า ใครคนทำให้เขาเป็น12 sub นะครับ ผมรู้นะครับ คือผมเอง ไปดูได้เลย คุณมิสเตอร์ซัตเอฟเอ้ยไม่ใช่ นั่นมันเรา ตัวเอง โอเคนะคุณ GM Gamer นะครับ เป็นคน ที่ถ่ายมาเขาชื่อรอด ผมได้โปรโมทให้เขาแล้ว แต่เขายังไม่มี skin เลย ผมก็ ทำ skin เขาเลย เขาแต่ผมยังไม่ทำเอาไปให้เขาทีนะครับ นี่ถามว่า skin ใคร เรายังไม่รู้จัก โอ้เขียนเลย เดี๋ยวเขียนโชว์ เอามาใช้ได้ยังไง เอามาใช้ได้เวลาใดเวลาไหนเท่านั้น จีจีก่อน คำคมเล็กๆน้อยๆแล้วผมจะเขียนให้ ไม่ใช่ของคนนี้หรอก เป็นภาษาไทยดีกว่า ของผมนั่นแหละเว้ยรู้จะบอกทำไมเออใช่ไหมบอกแล้ว โอเคนะครับนี่คือ skin ผมนะครับเท่ไปหรอ อ๋อ skin ไม่เท่เท่าไหร่ ก็สีขึ้นเลย เท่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  เดี๋ยวไปสร้างสนามประลองก่อน แล้วจะพาไป บูซอมบี้ก่อน เฮ้ไอเด็ก แล้วเขียนชื่อ เอาเป็นชื่ออีอย่างเดียว ไม่ได้นะก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆเขาดูกันมั่ง แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจ เล็กๆน้อยๆให้ผมด้วย สวัสดีครับ skin ไม่เท่เลย ทำให้คนอื่นมั่งดีกว่า แล้วจะพบกับลุงเซนดี้ได้ ผมจะมีข่าวดีมาบอก ผมจะทำ channel ใหม่ ผมจะทำ เกมอื่นไหม เนาะเกมอื่นไหมนะ มีข่าวดีผมจะเถอะเอาชีวิตรอดเพิ่มขึ้นมาอีกครั้ง เย้เอาชีวิตรอดจะมาแล้ว ทุกคนจะรอดูเอาชีวิตรอดอยู่ก็ไปดูกันได้เลย part ที่2มา <laughs> ทุกคนรอดูได้ ในภายภาคหน้า เอาท็อตใหม่ นะครับ สวัสดีครับจบแล้ว